โอเค สวัสดีคุณผู้ชมนะผมวันนี้เรามาอยู่ใน map Anime Evolution Simulator กันนะผมสำหรับครั้งนี้เรามากับ Update 12 นะครับ ซึ่งมีโลกใหม่ด้วยนะครับ นี่ข้างหลังผมนี่คือ New World นะผม ผมก็ไปลองเล่นมาดูแล้วล่ะ มันก็เหมือนเดิมแหละ ก็แค่เหมือน warp ไปอีกประตูนึงอะครับผม รูปแบบการเล่นยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกตานะ แต่อนาคตก็ผมก็ไม่รู้นะครับ โอเคมาถึงเดี๋ยวผมจะ ให้แจกโค้ดกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับโค้ดแรกอันนี้ได้ไปเลยนะครับ50 point นะครับเอาไว้อัพ stat หรือว่าอัพ ไอตรงคูณพลังนะครับนี่50 point อ่ะนี่ครับผม Update 12นะครับตรงนี้ แล้วก็มีอีกโค้ดหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้นะครับ มันเป็นแค่ให้ boost คูณ power 2นะครับ ซึ่งเราสามารถแบบรับตรงนี้ได้แบบรวยๆกันอยู่แล้วอะอันนั้นก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปสู่โลกใหม่กันเลยดีกว่านะครับปึ้งมาโลกใหม่เนี่ยเขามีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมก็จะมาไล่ๆบอกเอาที่ผมรู้ก่อนแล้วกันนะ คือสกุลเงินเขาเพิ่มมาใหม่ด้วยนะครับนี่คือในโลกนี้เขาจะใช้สกุลเงินตรงนี้เลยนะครับ เป็นเนี่ยไอเพชรสีฟ้านี่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูระบบ enchant ข้างหลังก่อน อันนี้ช่วงแรกๆอาจจะใช้เงินจากโลกเก่าครับ แต่พอไปสักพักมันจะใช้เงินจากโลกนี้ครับที่เป็นเพชรสีฟ้า ซึ่งผมก็ enchant จนไปแบบครบแล้วอะนะครับ ตรงนี้คือมัน up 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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็มาอัพได้ แล้วก็เขามีเพิ่มคูณพลังครับ เป็นคูณ power นะครับ36นะครับ คูณ 36 นี่ก็คือตรงนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปซ่อนทำไมนะครับทั้งที่ก็มีตัวอักษรตัวนี้ออกมานะครับหรืออาจจะแบบให้มันดูมีอะไรหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นที่คูณพลังใหม่นะ แต่ว่าเขาต้องใช้เก็บเวลตัวนี้ ซึ่งผมยังสุ่มไม่ได้เลยนะครับ ต้องเก็บเลเวลให้ 45 ก็ไม่ยากนะ อันนี้ไม่ยากนะครับ โอเคเลย แต่ว่านะครับทุกคนคือแบบผมตีไม่เข้าเลยครับ พลังดีๆนะทุกคน ขนาดผมตีมอนที่กากที่สุดในโลกนี้นะครับดูเลย โอ้โห เอาเถอะพี่น้องครับ ผมตีตัวนี้แบบผมตีตั้งแต่ผมมาโลกนี้ผมตีตัวนี้เป็นตัวเดียวแล้วผมพอเลยนะ แล้วพอมันได้เพชรมา140กว่า QND ผมก็เอาไปสุ่มในโลกของ Berserk นะ น่าจะเป็นของ Berserk นะครับ ก็คือได้ตัวนี้มา แล้วก็เห็นอาวุธที่ผมถือไหมโอ้โหถือเหมือนแบบหนักเลยนะ เป็นอาวุธผมอัพเต็มนะครับ อาวุธที่เขาเพิ่มมาใหม่ แต่ว่าผมซื้อจนครบแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูโลกใหม่กันบ้างดีกว่านะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ ผมไม่คุ้นนะเรื่องนี้เดี๋ยวผมพาให้ดูก่อน เนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องที่1แล้วก็เรื่องที่2นี่ เดี๋ยวดูก่อนคุ้นหรือเปล่า ไม่คุ้นนะ ผมไม่คุ้นนะ ผมก็ไม่เคยดูนะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรหน้าตาเป็นปราสาทประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม แล้วก็มาเป็นโลกนี้ครับ โลกอะไรไม่รู้ แต่ว่าโลกนี้มันมีบางอย่างที่ผมจะบอกทุกคน เห็นมอนตัวนี้ไหมครับที่เป็นมอนหูแมว มอนตัวนี้เราตีเพื่อทำ artifact อันใหม่นะครับ ผมไปทำมาแล้วก็จะเป็นดาบอันนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังผมเห็นไหม artifact ชิ้นใหม่นะครับ คูณพลัง6 damage 6แล้วก็คูณ stun อีก2นะครับ แล้วก็ค่าบวก5นะ อันนี้ต้องตี10,000ตัวก็แน่นอนครับตีแมวตัวนี้นะครับ เป็นแมวชุดสีขาว ไม่รู้ anime เรื่องอะไรนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Berserk นะ ซึ่งผมใช้ตัวนี้อยู่ เพราะว่ามันแบบพลังเยอะสุดอะเดี๋ยวว่าจะไปเก็บเลเวลนะ คือไม่ได้ตังค์ยากอะหรือไม่แน่ผมก็จะใช้ตัวอื่น ผมว่ามาใส่มันแบบเท่ๆเฉยๆนะครับ แล้วก็มาเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ อันนี้เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน แน่นอนใครรู้ก็พูดคุยกันได้ครับผมคอมเมนต์มานะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่ได้ค่อยได้วิ่งสำรวจเลยนะ คือนั่งฝึกพลังอะ่ะ ขนาดผมนั่งฝึกเป็นแบบหลายๆชั่วโมงอะ่ะ ผมเล่นตั้งแต่เช้าอ่ะ ตั้งแต่เกมเขาอัปเดต ผมยังตีไม่พอเลยครับ และก็แน่นอนนะผมเรื่องนี้แม่ผมกำลังแบบเพิ่งดูจบเลยนะกำลังมันแต่ว่ายังไม่มีต่อนะครับ ก็คือแต่เป็นเรื่อง anime ที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ อันนี้แบบสนุกดีนะครับทุกคนลองไปดูกันได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันนะคือไอ้ตัวนี้ผมพอรู้อยู่นะไอ้ที่มันยิงเท้าซ้ายแบบแรงๆหน่อยยิงแบบระยะโคตรไกลมั้ง27 เมตรได้มั้งอันนี้น่าจะเป็นพระเอกหรือเปล่านะ 0.01 เนี่ย อันนี้ก็คือไอ้ที่มันเก่งๆเลยแต่ว่ามันขี้เกียจหน่อยหัวขาวแบบนี้ แล้วก็ ผมสีชมพูเหมือนผู้หญิงหน้าตาเหมือนผู้หญิงเนี่ยเขาบอกเฮ้ยดูตรงนี้อาจจะไม่รู้เรื่องแต่ถ้าใครดูน่าจะรู้นะว่าเจ๊คนนี้นี่เหมือนผู้หญิงนะครับเขาจะแบบวิ่งโคตรไวนะครับมีตัวประมาณนี้อ๋อแล้วตัวที่ผมชอบอยู่ไหนอ่ะคือตัวที่ผมชอบเนี่ยมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้เฉยเลยแต่ว่ามันขนานนามว่าเป็นราชานะผมคือมันเป็นแบบดาวซันโวสูงสุดอ่ะไอที่ตอนที่ผมดูนะก็เป็นประมาณนี้นะแต่ว่าผมยังสุ่มไม่ถึงเลยผมต้องไปนั่งตีมอนครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปตีมอนให้ดูหนึ่งตัวนะแต่ว่าผมก็อัพ stat คือระบบ stat เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับป่ะเรากลับไปที่ ด่าน 11 นะครับเนี่ย ระบบ stat เนี่ยเขาเพิ่มตรงนี้มาครับเป็นระบบ gem นะครับก็คือค่าเงินใหม่นะครับผมก็อัพเป็นเลเวล40ละ นี่เดี๋ยวผมอัพนี้ให้เต็มด้วยเหลือแต่ speed ที่ผมไม่เต็มคือตอนนี้ผมก็อัพได้ถึงเลเวล40นะไม่รู้ว่ามันจะแบบเพิ่มยังไงเหมือนกันนะครับมาแต่ผมจะไปตีสักหน่อยตีสักนิดสักหน่อยแน่นอนครับผมจะตีตัวที่อ่อนที่สุดคือเขาไม่ได้มี boost ใหม่นะครับ boost ยังเป็นเหมือนเดิมนะผมไม่รู้ว่าถ้ากดคูณเงินเนี่ยเขาจะคูณ gem ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่รู้นะแต่ผมก็กดไว้เถอะ <laughs> มันเหลือๆอยู่แล้วใช่ป่ะพวกเรานี่เหลือๆซะด้วยนะครับตีแป๊บนึงครับทุกคน ไกลตายทุกคนโอ้โหตีแบบโคตรนานนะตีแบบนานจัดนะครับแต่ว่าผมจะกด skill ช่วยแล้วนะครับมีหรือเปล่านี่ไงผมเหลือไว้1อันผมไม่รู้ว่ามันช่วยหรือเปล่านะนี่เพิ่ม damage แล้วก็บวกตังค์ครับ ไม่น่าช่วยมั้งแต่ว่าผมกดไปก่อนดีกว่านะยังไงเราก็แบบหาได้เรื่อยๆนะครับกดไปเถอะ กดอะไรได้อีกไหมเนี่ย Berserk ไม่มีครับผมใช้หมด มาเดี๋ยวดูนะว่าผมจะได้เพชรเท่าไหร่ ตอนนั้นได้140ตัวนี้เพิ่มมา200นะครับ หลังจากที่ผมไปอัพ stat มานะครับ stat ให้เลเวล40คือทุกคนเห็นค่าเงินตรงนี้ไหมมันอาจจะเหมือนใช้เงินเก่าได้ป่ะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ มันก็ใช้เพชรสีฟ้าอยู่ดี ผมไม่รู้ว่าเขาเอาขึ้นมาทำไมนะ แต่มันใช้ เพชรสีฟ้าเท่านั้นนะครับ ก็คือใช้ gem อย่างเดียว งั้นผมสุ่มตู้นี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามันได้จำนวนเยอะ นะ แล้วก็เอาไปอัพพลังทีม แล้วก็เอาไปฝึกพลังแล้วค่อยกลับมาตีใหม่นะค่อยทำทีมใหม่ ยังไงผมก็จะไปเล่นทีมฟุตบอลอยู่ดีนะ ทีมฟุตบอล โอเคเดี๋ยวผมสุ่มตัวแป๊บนึงครับทุกคน แป๊บเดียวเท่านั้นเพชรที่เราสะสมไปแล้วเราก็ต้องกลับมาที่ด่านสีนะผมแต่ดูสิเอ้ย ผมได้ Berserk มาอยู่นะ แม่โชคดีที่มันออกง่ายนะครับทุกคน <laughs> อย่างที่คลิปที่แล้วไงผมสุ่มหายตัวนั้น2ชั่วโมงกว่า หรือว่าเขาปรับให้ง่ายลงแล้วนี่ครับผมสำหรับตัวนี้ได้นะครับ233ล้านนะผมเป็นไงโคตรเจ็บ โอเค อันนี้ผมน่าจะ ครับเลยครับเลย5ตัว มันเหลือ ดูซิว่าทีมผมจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ จาก 6.52B ไปโอ้ยเพิ่มมา 8 กว่าครับทุกคนตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าพลังผมจะคูณมาเท่าไหร่ แต่ว่าผมไปเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมได้มาละ Berserk ใช่ไหมมันชื่อ Berserk หรือเปล่า หรือว่าเรื่องมันแค่ Berserk ไหมแต่ผมไม่รู้ตัวละครมันชื่ออะไรนะครับอ้าวไปไหนอะตัวเขาอยู่อ๋ออยู่นี่มาแล้วจ้าโอ้ย มีดาบให้อยู่แล้วนี่ ใส่ขวานมาทำไม แปลกๆ Berserk ถ้าถือแปลกๆ โอ้โห ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มี quest ให้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไปดูสักหน่อย พี่ Berserk ของเรานั่นไม่มี quest อย่างนั้นเหรอ มันมีอะไรซ่อนอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองวิ่งดูก่อน ไม่น่ามีนะ คือหลักๆที่เห็นว่าซ่อนก็คือไอ้ตรง area คูณพลังใช่ไหม36อ่ะ แต่จริงๆมันก็เหมือนไม่ซ่อนอ่ะทุกคน เนี่ย คือมันก็เห็นกันอยู่อ่ะนะครับ มันก็เหมือนไม่ซ่อนอ่ะ นี่ไอ้ตรงนี้ก็ผมก็อัพถึงแค่ ผมก็อัพจนมันตัดแล้วนะคูณ3 power นะครับ แต่ว่าโลกเก่าผมก็ยังเคลียร์ไม่หมดนะยังมีแบบโลกเก่าที่ต้องอัพออร่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ออร่าแล้วก็ re-rank อะไรพวกนี้นะ ก็เป็นโลกใหม่ที่ยังเหมือนกับโลกเก่านะครับ ในรูปแบบการเล่นนะครับ ยังเหมือนโลกเก่า <laughs> โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็อาจจะต้องรอเขาอัปเดตอีกครับ ก็ฝึกพลังไปก่อน แต่ว่าพลังหลักดีๆ นี่ไม่ค่อยไหวนะครับ ต้องแบบผมว่าต้องเกินหลักดีๆไปหน่อย แต่ทุกคนเฟี้ยวๆกันอยู่แล้วล่ะนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบายครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you.